สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ที่ระลึกถึงเพื่อน แอนนา ทุ่มซื้อรถตู้มือสอง ทำเป็นรถกู้ภัย สกรีนรูปแตงโม เป็นที่ระลึกถึงเพื่อน ยี่สิบ มีนาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแอนนาทีวีพูเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา เป็นภาพการรับมอบรถตู้มือสองจากผู้ที่มาติดต่อเสนอขายในราคาพิเศษ เตรียมที่จะส่งต่อทำเป็นรถกู้ภัยที่บ้านโป่งราชบุรี โดยจะสกรีนรูปและชื่อของแตงโมบนรถ ก่อนจะส่งมอบรถตู้คันนี้ให้กับหน่วยงานต่อไปเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ และเป็นการทำเพื่อระลึกถึงเพื่อนสนิทแตงโมที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตกเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา แอนนาโพสต์ระบุข้อความว่ารับมอบรถเรียบร้อย พรุ่งนี้ส่งต่อทำเป็นรถกู้ภัย รออีกสองสัปดาห์ที่บ้านโป่ง ไฟไซเรน ร้านนี้คนแนะนำเยอะมาก ขอบคุณเจ้าของรถที่ลดราคาให้พิเศษมากๆ รถคันนี้จะสกรีนรูปและชื่อโม ส่วนจะมอบให้หน่วยงานใด ขอปรึกษากันก่อนนะคะ ไม่มีการรับบริจาคใดๆนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้าง ทั้งนี้แอนนาเล่าถึงประเด็นดังกล่าวผ่านการถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊กในช่วงค่ำของ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา มีความตั้งใจที่จะซื้อรถเพื่อทำเป็นรถกู้ภัย จึงประกาศขอรับซื้อรถตู้มือสอง เนื่องจากมือหนึ่งราคาสูง ตนได้มีกำลังทรัพย์ไม่มาก แต่อยากทำเพื่อแตงโม ต่อมามีผู้ติดต่อขายรถตู้ปี สองพันสิบหก ราคาพิเศษ ตนต้องขอขอบคุณ รถสภาพดี จากนี้จะนำไปปรับปรุงภายในให้เป็นรถกู้ภัย ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมไม่ซื้อเรือ เพราะมองว่ารถสามารถใช้ประโยชน์ได้บ่อยครั้งกว่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ